บัตลัสชา
ใช่ Epic Chef
เป็น monument ของ โซเวียตเอ้ยไม่เป็น monument ของคอมมิวนิสต์ตอนที่บัลแกเรียเป็นคอมมิวนิสต์เนาะอยู่บนยอดเขาเป็น art แบบ Art Deco สวยมากๆอ่ะ
เท่มากแม่งเหมือนแบบบ้านเจมส์บอนด์ตัวร้ายอะ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นตอนนั้นตั้งแต่สหภาพโซเวียตซึ่งบัลแกเรียมันอยู่ในสหภาพโซเวียตใช่ไหม
มันเป็น ที่ที่ พรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียกับพรรคคอมมิวนิสต์บัลแกเรียร่วมมือกันจับมือร่วมกันแล้วก็เซ็นสัญญาร่วมกันเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็เป็นที่ฉลองกันที่ฉลองความสำเร็จ
มันก็คือโชว์พาวอ่ะ สร้างขึ้นมาโชว์พาว แล้วสเตฟานบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไร brutal architecture in the world เหรอ one of the most interesting เหรอ เหมือนแบบเป็นหนึ่งในแบบสุดยอดของดีไซน์ที่เรียกว่าสไตล์ว่า brutal เป็นหนึ่งในที่สุดของโลก